ขายไปเรื่อยๆ
ครับก็ขอกราบสวัสดี FC เพื่อนๆ มื้อนี้ผมก็มีโอกาสมาแวะน้องๆ นุ่งๆ คือคุณสมเดช กองลุนนะครับ เกษียณจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ใช้ชีวิตหลังเกษียณมาอยู่บ้านสวนเพิ่นนะครับ เพิ่นสั่งปลาลงครึ่งหมื่นพุ่นแล้วเนี่ยนะครับ
ฝากติดตามอันช่องอัน โอ้ ฝากติดตามเพจอันทวีโชคพันธุ์ปลาเลยเด้อพ่อ
ฝากติดตามทวีโชคพันธุ์ปลาเนี่ยเด้อ จากสารคาม จาก
พ่ออยู่ในเฟซบุ๊กนะ
ทวีโชคพันธุ์ปลา
โกสุมที่หึงไสก่อ
แม่น
โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ฝากอุดหนุนหน่อย
ครับ ฝากอุดหนุนหน่อย มื้อนี้โชคดีจังได๋บ่มาพ้อ พอดี
โชค
น้องนุ่งก็อยากได้ปลาลงเสริมในนาเขาคลองไส้ไก่เพิ่นขุดใหม่ๆ หมาดๆ 8,000 ตัวเพิ่นขุดเพิ่นว่า ลองฟังก็ลงบักพร้าว เดี๋ยวนี้ลูกหลาน อันนายฮ้อยขายปลากำลังเอาปลาจัด
จัดเต็ม
จัดเต็ม แนะนำวิธีพร้อมเรียบร้อย ว่ามันของปลอม
ของแท้มา
ของแท้มาเอง แนวของปลอมเทลงไปตายอากลากนอกแซวซ่าแล้วบ่ทาแบบนั้นนะครับ ประสบการณ์หลายๆ แล้วเขาก็เป็นเกษตรมือใหม่เด้ นะครับ
ดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ของแท้ปฏิบัติให้เบิ่งพร้อมเรียบร้อย บางคนเมียจะเอาเงินหนีอารัด อันนี้ซอยปล่อยพร้อม <laughs> เนื้อที่เพิ่น 7 ไร่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นสาอยู่ประมาณ 2 ไร่กว่าๆ แม่นบ่ หรือ 3 พุ้น
อยู่นี่ 2 ไร่
ตามคันนาเพิ่นได้ปลูกไม้เบิด บักพร้าวเพิ่นปลูก รุ่นผมไล่เลี่ยกันนั่นละ ของผมได้ขายแล้ว
ขุดเป็นรูปตัว L
ขุดคลองไส้ไก่เป็นรูปตัว L สาใหญ่เพิ่น
ในนาเขา
นะครับ อันนี้คือคนมักการเกษตร
ปกติพอลงก่อนนี่
ขนาดเฒ่าปานใดก็ยังลุยอยู่นะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่คือบ้านยางคำ หมู่ 1 หมู่ 13 หลักเสาดีแท็กเทอร์เรืออยู่นี่ บ่แม่นอยู่หม่องอื่นหม่องไกลดอก <laughs> นะครับ มันก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว บ่คือสมัยโบราณดอกนะครับ
โอ้ เต้นออกกัน คือว่าห้ามถึงถุงนี้ไปโลด
โอเค
5,000 บ่หลายเลยตัวปลา
ไม่บ่หลายดอก แต่ว่าตัวละ 2 บาทนี่มันได้หลายกว่านั่นแล้ว
หลายที่ได้นี่พอในนี่ มัน
ไป ร่วมกัน บาดนี้
ซื่อๆ เด้
นายฮ้อยก็สิไปพาไปปล่อยลงสถานที่ปล่อย
เอาซุ้มมันนี่มานำเลยแบบ
ถือซุ้มมันไปใส่ลูกโตนะ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อหวังผลกำไร ลงทุนระยะยาว ดีกว่าปล่อยเวลาให้เสียถิ่มพี่น้อง ในน้ำมีปลา ในนาให้มีข้าวตัว จากทวีโชคพันธุ์ปลา โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามมาเองนะครับ ที่ บ้านไร่นาเรา บ้านสวนของพ่อสมเดช กองลุน น้องนุ่งผมนี่ละนะครับ ฮักแก่นกันมาแต่แตกเปียก เลี้ยงควายเลี้ยงไก่นำกันสมัยโบราณนะครับ มาเบิ่งผลงานของเพิ่นก็ขายซุมื้อ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขายไก่ย่างปลาย่างอยู่หน้าวัดสว่างคงคาประจำนั่นล่ะ แวะคุยกับเราอยู่หั่นก็เลยมานำกันครับ เขาเพิ่นก็หว่านไล่เลี่ยกับผมนี่ละ ท่อๆ กันนี่ละ ปีนี้หว่านเอาบ่ได้ดำ มีแต่สิสามเอาบ่ไหวดอกว่าซั่นดอก ค่าแรงมันแพงโพด ปีกายนี่จ้างวันละ 500 จ้างดำนา <laughs> มื้อเดียวแล้วเสร็จ ปีนี้ใช้ระบบใหม่คือระบบข้าวนาหว่านสารเคมี มันเฒ่ามันทั่วแล้วใช้เทคโนโลยี เป็นได้ซื่นดีบ่ เทลงแล้ว
ดีครับคุณ
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวมันปรับสภาพระบบน้ำมันแล้วก็โอเค
หม่องนี้เลิกยุ่นบ่พ่อนี่
เลิกหมด
เลิกไปเบิดพุ่น
บ่ยาก เขาง่ายพอกับปล่อยน้ำออกไป
ปล่อยน้ำลงไปแล้วก็เสื่อมด้วยกันไปเบิดพุ่น ฮอดสองงานสามงานพุ่นโลด นี่เราสั่งมะพร้าวมา มันคืออ่อนต่อยซอยแต่แซ่จังซี่ปะ
นี่ล่ะมันไปเอางาม เจ้าไปเอาจังซี่เด้อ เจ้าเอาซุ่มใส่พิเศษ
เอาบ่ ข่อยเอาใส่ธรรมดา ใส่สองใบกินดิกระดัน
เออ นั่นละยังได้ เพราะมัน
สั่งเขาอยู่
ระบบขนส่ง
เพราะว่าท่านรอบสระใหญ่อยู่หั่น
เพราะว่าระบบขนส่งนี่มัน
มันบวบบี้ มันบ่เพี้ยนคือจังเฮา
นั่นล่ะ ไข่ปลาคอเนี่ยนั่นล่ะน่ะ นี่อันนี้ล่ะมันหนี
เออ พอดีละ เอาอันนี้ให้มันกิน
พอดีตัวให้มันกิน
เออ ให้กินปลาเฮานี่ล่ะ <laughs> มันก็บ่กินมาง่ายดอก เออ เดี๋ยวนี้กำลังเทปลาลงคลองใส่ไก่
ซื้อลูกปลาแล้วก็ให้เพิ่นปล่อยให้พร้อมครับนี่ เออ เพิ่นมาปล่อยให้พร้อม
คุณสมเด็จ ครับ ก็เรื่องกำลังบรรยาย
ปล่อยให้มันบ่นดับหยาดอยู่เนี่ย
เบิ่งกันอยู่ซุมื้อนั่นล่ะ
ครับ บ่กินก็เบิ่งเอา
โดนๆเลยมาแวะกัน
ครับ
เอาบุญนำตัว ได้ฮอดบุญนี่ล่ะ เราก็ซื้อว่าบุญอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ขายได้ฮอดบุญเนาะ
เราก็ซื้อบุญอยู่แล้วล่ะ คนบุญ เขามาลักเอาอยู่ซุมื้อนั่นล่ะ ทางมุมป่าพุ่นน่ะ จ้างมันถอดได้บุญมาสนอก ให้เขากินแหน่ พอแกกินน้ำคือเขาว่า <laughs> กูละบ่หุ้งเพิ่นละ โอ้ย อย่าวางสั่นจังซี่เด้อ
ไปลูกไป
เด็ดเอาจังหน่อยก็เด้อ
เอาแม่
ว่าของฟรีข่อยมักก็ได้นะ โอ้ คิดอยากวะ
เอาครับ เป็นปล่อยปลามันนี่ก็ว่าเรียบร้อยครับ
เนาะ
ลงประมาณ
ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ อยากได้พันธุ์ปลากระทวีโชค ฟาร์มทวีโชค พันธุ์ปลาจาก โกสุมพิสัย มหาสารคาม ติดต่อได้เลย
กดเข้าไป
ทางเพจของ
เอาปลาตัน
ของเพิ่นล่ะ
ซื้อเป็นโลมาลงเลย
คนเบิ่งในจอเห็นเบิดนั่นล่ะ
ทวีโชคพันธุ์ปลาในเฟซบุ๊ก
เออ ทวีโชคพันธุ์ปลาในเฟซบุ๊กปรากฏเห็นอยู่
เอานำจักหน่วยเด้อบักหุ่ง
เออ โอเค โอเค พ่อเอาซ้ำนี่ เอาหลายมันบ่แซ่บ มาเอาเรื่อยอยู่นั่นล่ะ ยามแวะมาเล่นนำเรา อยู่หั่นกำลังปลูก เอา ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ เช้ามื้อนี้นะครับผม ผมก็มีภารกิจที่ไปหลายหม่อง สำบายดี ขอบคุณครับ